สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย
คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใด ๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ
แหม น่ารักจริงๆเลย มาให้น้าหอมที แม่ ผมพูดออกไปเสียงดังอย่างลืมตัว ถึงรู้ว่าเป็นแม่ตัวเอง แต่ผมกลับรู้สึกห่วงขึ้นมา เอ้า ตาซัน มันนี่เลย ทันทีที่ผมเดินเข้าไป ไอ้แสบมีท่าทีตกใจเล็กน้อยที่เจอหน้าผม ยังไม่ทันที่ผมจะได้ก้าวถึงตัวไอ้แสบ แม่ก็เดินเข้ามาขวางไว้เสียก่อน ตายจริง ตาซัน ผมงงนิดๆที่แม่เดินเข้ามาจ้องหน้าผม แล้วทำท่าตกใจ ไอ้แสบก็ด้วย รีบวางมือจากการปั้นแป้ง วิ่งไปล้างมืออย่างไว คุณน้ามีผ้าสะอาดไหมครับ ไอ้แสบพูดเสียงสั่น แล้วมองมาที่ผม มีจ้ะ เดี๋ยวเรารออยู่นี่กับพี่เขาก่อนนะ น้าจะไปเอากล่องปฐมพยาบาลมาให้ ได้ครับ นี่มันอะไรกันครับ ปฐมพยาบาลอะไรอ่ะ ใครเป็นอะไร ผมพูดออกมา แล้วหันหน้าไปมองไอ้แสบทันที เพราะกลัวว่าจะเป็นอะไร นั่งลงอย่างนี้นะ เรานั่นแหละที่เป็น เลือดกำเดาไหลออกมาเลอะเสื้อขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย พักผ่อนบ้างสิ คราวหลังอ่ะ อย่าฝืนร่างกายตัวเอง แม่ก็พลอยตกใจไปด้วย นั่งลงก่อนรอแม่แป๊บเดียว เอ้า ยายเบนมาพอดี ดูพี่ไว้นะ แม่ขึ้นไปชั้นบนก่อน โอ๊ย แม่ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นหรอก ลูกชายแม่เขาไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ เรานี่ยังไงยายลูกคนนี้นี่ โหย แม่ไม่รู้อะไร ที่พี่ซันเลือดกำเดาไหลเนี่ยนะ ก็เพราะว่ามัวแต่ยืนจ้อง คนแถวเนี้ย แล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ทำหน้าฟินอย่างกับเมากาว ใช่ไหมคะคุณพี่ซัน
ผมไม่ได้ตอบอะไรยายเบน เพราะไม่มีคำจะเถียงกลับ จะว่าไป ผมก็รู้สึกคัดจมูกเล็กๆผมเลยยกหลังมือขึ้นมาแตะที่จมูก แล้วก็ต้องชะงัก เมื่อรู้ว่าตัวเองเลือดกำเดาไหลออกมาจริงๆ แถมเสื้อยืดสีขาวที่สวมอยู่ ก็มีเลือดติดตรงคอเสื้อด้วย
เรานี่นะพูดไปเรื่อย แล้วอย่าทะเลาะกันอีกนะ นุ เดี๋ยวม้ามานะลูก ครับ
ไอ้แสบตอบเสียงสั่น แถมตอนนี้ก็มีสีหน้าซีด มองมาที่ผมด้วยสีหน้าเหมือนจะร้องไห้ ก่อนจะค่อยๆเดินเข้ามาหาผมที่นั่งอยู่เก้าอี้กลางห้องครัว
ซัน
ผมคว้าตัวไอ้แสบมานั่งตัก ก่อนจะรวบเอวบางมากอดแน่นจากทางด้านหลัง ถ้าไม่ติดว่าเลือดกำเดาไหลอยู่ผมคงหอมไปนานแล้ว
ซัน ทำอะไร ปล่อยนะ
ไม่ปล่อย
ปล่อย เดี๋ยวคุณน้าก็มาเห็นเข้าอ่ะ
เห็นก็เห็นสิ จะได้ฝากเมียพี่ให้อยู่กับแม่พี่เลย
บ้า
ผมโคตรจะห้ามใจไม่อยู่แล้ว แก้มแดงๆที่ขึ้นสีของไอ้แสบ ก้มหน้าหงุด แม่งโคตรจะน่ารัก ผมเลยจูบไปที่ท้ายทอยขาวเบาๆแล้วพูดที่ข้างหู ทำไมลงมานี่แล้วไม่บอกพี่
ก็เห็นนอนอยู่ ไม่กล้าปลุกอ่ะ
คราวหลังไปไหนให้บอกพี่นะ อย่าหายไปแบบนี้ เข้าใจไหมครับ
อุ๊ย เบนไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นนะคะ ตามสบายเลยนะ เดี๋ยวดูต้นทางให้
ผมลืมไปเสียสนิทว่า น้องสาวตัวแสบของผมก็อยู่ในห้องครัว และดูเหมือนไอ้แสบเอง ก็เพิ่งจะรู้ตัวเหมือนกับผมถึงได้รีบลุกขึ้นตอนที่ผมเผลอ แล้วจะพูดอะไรสักอย่างกับยายเบน แต่ผมก็ลุกขึ้นยืนตาม ก่อนที่ดึงใบหน้าที่โคตรจะหลงไหลเข้ามาจูบ
แม่มา
เสียงยายเบนตะโกนออกมาเสียงดัง ทำให้ผมถอนริมฝีปากออกมาอย่างเสียดาย ก่อนจะยิ้มให้คนตรงหน้าแล้วจูบเบาๆลงที่หน้าผากเนียนอีกครั้ง แล้วเบี่ยงหน้ากระซิบเบาๆที่ข้างหู คืนนี้พี่ขออีกรอบนะ ไอ้แสบตาโต หน้าขึ้นสี รีบผลักผมออกเมื่อได้ยินเสียงแม่ผมพูดขึ้นมา
มาแล้วจ้า ตาซัน แม่บอกให้นั่งลงกับเก้าอี้ก่อน โอ้ย บีบจมูกไว้นะ หายใจทางปากไว้ก่อน ส่วนผ้า เดี๋ยวแม่เอาไปชุบน้ำอุ่นให้ก่อน เดี๋ยวหนูช่วยครับ
เห็นไหมล่ะครับ เมียผมโคตรจะน่ารัก ผมมองไอ้แสบไม่วางตา
ดีเลยจ้า น้าฝากด้วยนะ ไม่ต้องให้เปียกมากนะลูก ห้องน้ำอยู่ซ้ายมือ ติดทางเข้านั่นแหละจ้า ครับ โอ๊ยแม่ ตีผมทำไมเนี่ย โทษฐานที่ไม่บอกแม่ตั้งแต่เมื่อคืน พาน้องมาบ้านเราทำไมไม่บอกแม่ก่อน แม่จะได้เตรียมห้องต้อนรับให้ดีกว่านี้ เฮ้ย แล้วนั่นจะยิ้มอะไรนักหนา ฟังที่แม่พูดอยู่ไหมนั่น ไม่สบายหรือเปล่า เฮ้ย ตัวก็ไม่ร้อนนี่ ลูกชายแม่ดูแปลกๆนะวันเนี้ย ก็ให้นอนที่ห้องผม ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ครับ ยายเบน พี่ชายเราอะแม่ว่าไม่ปกติแล้วล่ะ ปกตินี่ห้องส่วนตัวห่วงอย่างกับอะไรดี ขนาดแม่จะเข้าไปยังไม่ให้เข้าเลย อย่าว่าแต่แม่เลยค่ะ เบนแค่เดินผ่านห้องพี่เขานะโอ้โห ยังแผ่รังสีพิฆาตมาให้ แล้ววันนี้จะพาน้องไปเที่ยวไหน เห็นน้องมาเล่าให้แม่ฟัง ถ้าไม่ไหวอ่ะแม่ว่าพักก่อนดีไหม
ผมยังไม่ทันจะได้ตอบอะไร ไอ้แสบก็เดินถือผ้าชุบน้ำเข้ามา ผมเลยไม่ได้พูดอะไรต่อ ได้แต่นั่งนิ่งๆ ทำตามคำสั่งของคุณหญิงออน จนเลือดกำเดาหยุดไหล
รีบขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าซะ แล้วลงมาทานข้าวกับแม่กับน้อง
นุ ขึ้นห้องไปกับพี่ ผมจับแขนไอ้แสบ จะพาขึ้นไปห้องด้วยกัน แต่ก็โดนแม่ตีแขน แล้วดึงตัวไอ้แสบกลับ
ไม่ได้ คนนี้แม่จองทำขนมต่อ แค่อาบน้ำทำไมต้องให้น้องไปด้วยล่ะ คิดอะไรกับน้องหรือเปล่าเราอ่ะ
ทั้งผมทั้งไอ้แสบ และยายเบนชะงักไปนิด กับประโยคที่แม่พูดแซวเล่นตามสไตล์ของแก แต่ในความเป็นจริงมันคือความจริง ผมไม่ได้แค่คิด มันเลยคำนั้นมาเยอะแล้ว ผมอยากจะบอกแม่ให้เต็มปากกว่านี้ ว่าไอ้แสบเป็นแฟนผม แต่อะไรหลายๆอย่าง มันทำให้ผมบอกตอนนี้ไม่ได้ ผมคิดว่าผมต้องหาทางพูดความจริง กับแม่ให้เร็วที่สุด แต่คงไม่ใช่ตอนนี้
เดี๋ยวหนูจะทำบัวลอยต่อ
ไอ้แสบก้มหน้าพูดกับผมเสียงเบา ผมอดใจไม่ไหว เลยได้แค่ยกมือขึ้น แล้วก็ไปลูบผมเบาๆอย่างเอ็นดู เดี๋ยวพี่รีบมาหานะ ก็ ครับ ไม่เงย คืนนี้ต้องจัดอีกยก เวลาที่แสบพูดแบบนี้ผมโคตรจะลอย ได้แต่ยิ้มให้ก่อนที่จะกลับขึ้นไปบนห้อง พอขึ้นมาถึงห้อง ผมก็ต้องเสียเวลาเก็บกวาดข้าวของในห้องน้ำให้เสร็จเรียบร้อย ซึ่งก็ไม่ใช่ฝีมือใคร ผมทำเองทั้งนั้น แต่แม่งก็คุ้มที่ได้เห็นอีกมุมของไอ้แสบ เวลาที่ทำอาหารอย่างตั้งใจ มันทำให้ผมอดที่จะมองไม่ได้ เห็นสีหน้าที่ยิ้มออกมาด้วยความสุขกับสิ่งที่ทำ ผมก็พลอยมีความสุขไปด้วย
ผมยิ้มอยู่คนเดียวในห้องน้ำ ร้องเพลงผิวปากอย่างอารมณ์ดี แล้วรีบอาบน้ำทำธุระส่วนตัวจนเสร็จ เพราะอยากจะลงไปชิมกับข้าวฝีมือเมียเต็มที่ พอเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เสร็จ ผมก็เก็บของใส่กระเป๋า และเตรียมเสื้อผ้าไปเผื่อให้แสบด้วย วันนี้ผมจะพาให้แสบ ไปเที่ยวที่หาดบางแสน ซึ่งไม่ไกลจากบ้านผมนัก พอจัดแจงกระเป๋าเสร็จ ผมก็ไม่ลืมที่จะโทรไปรายงานคุณพเดช ป้าของไอ้แสบที่ตอนนี้อยู่ต่างประเทศ พอโทรแจ้งท่านเรียบร้อย ผมก็โทรไปหาเพื่อนของไอ้แสบ เพราะเมื่อวานมันฉุกละหุกไปหน่อย ข้าวของ กระเป๋า และมือถือของไอ้แสบก็คงอยู่กับเพื่อนทั้งหมด ผมพามาแต่ตัว เพราะตอนนั้นหึงมากไปหน่อย เลยไม่ทันคิดอะไร พอโทรไปหาพลอยเรียบร้อย ผมก็เดินมาหน้ากระจก เซ็ตผม ฉีดน้ำหอมแต่งตัวนิดหน่อย ก่อนจะรีบเดินออกมาจากห้อง แล้วตรงไปยังห้องครัว เดินยังไม่ถึงห้องครัว ทุกคนก็นั่งพร้อมกันที่โต๊ะรับประทานอาหารหน้าห้องครัวกันเรียบร้อยแล้ว กลิ่นหอมของกับข้าว ชวนให้ผมต้องกลืนน้ำลายลงคอ แม่ที่นั่งอยู่หัวโต๊ะ ก็ส่งยิ้มมาให้ผม ที่เห็นผมเดินเข้ามายายเบนที่นั่งอยู่ตรงข้ามไม่แสบ ผมรีบเดินไปนั่งเก้าอี้ข้างเมียผมทันที แบบที่ไม่ต้องให้ใครบอก ยายเบนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ส่วนแม่ของผมก็มองมาที่ผมแปลกๆ อาหารหลายจานที่วางอยู่บนโต๊ะ ถูกตกแต่งแกะสลักด้วยผักผลไม้ แต่ละเมนูของโปรดผมทั้งนั้น โดยเฉพาะบัวลอยไข่หวานที่วางอยู่ตรงกลาง ในชามใบใหญ่ ส่งกลิ่นหอมน่าทาน ผมหันหน้าไปหาไอ้แสบ แล้วขยับเก้าอี้ไปชิดอีกเล็กน้อย รีบสอดมือเข้าไปใต้โต๊ะ แล้วจับมือของไอ้แสบ แล้วยิ้มให้พร้อมกับเอียงหูไปกระซิบที่ข้างหูเบาๆ มือของผมรูปมือเรียวของเมียไปด้วย เมียพี่เก่งจัง ซัน ไอ้แสบจะดึงมือกลับ ผมเลยคว้ามาวางไว้ที่เป้าผมซะเลย เพราะแค่นั่งอยู่ใกล้เมีย ผมก็มีอารมณ์ขึ้นมาแล้ว
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ พี่นักอ่านคนไหนที่สนใจนิยายเรื่องเพียงสบตาที่มีทั้งเล่ม 1 และเล่ม 2 ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านนายอินและ B2S ทุกสาขาทั่วประเทศ และศูนย์หนังสือจุฬา และยังสามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจเลยครับ และอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆ อีกมากมายด้วยนะครับ
หนังสือเสียง Eye Contact เพียงสบตา นิยายดังอันดับหนึ่งของนามปากกานุมาแล้ว นิยายที่สร้างตำนานและปรากฏการณ์อย่างมากมาย ติดอันดับหนึ่งมาแล้วทุกเว็บไซต์ อันดับหนึ่งนิยายเรื่องฮิตจาก Read a Ride อันดับหนึ่งนิยายมาแรงจาก Fiction Rock
อันดับหนึ่งนิยายยอดอ่านสูงสุดจากธันวาลัย และเป็นนิยายวายที่ติด top chart 30 เว็บ Read a Ride มาอย่างยาวนานถึง 1 ปี 7 เดือน ปัจจุบันติด bestseller หนังสือขายดีร้านนายอิน B2S และ MEB eBook ยอดอ่านรวมตอนนี้มียอดอ่านมากถึง 12 ล้านวิว แล้ววันนี้พร้อมให้ดาวน์โหลดในเวอร์ชั่นหนังสือเสียงจากทุก EP ที่พี่ๆท่านผู้ฟังได้ฟังผ่าน YouTube มีหลาย EP ที่มี NC แต่เราต้องตัดเนื้อหาส่วนนั้นออกไป เมื่อวันนี้พี่ๆท่านผู้ฟังสามารถไปดาวน์โหลดเวอร์ชั่นเต็ม แบบไม่มีการตัดฉาก NC ออก ฟังกันฟินๆ ยาวๆได้ที่เว็บไซต์ MEB กับราคาที่แสนจะย่อมเยาและคุ้มค่าแบบสุดๆ รอช้าไม่ได้แล้ว ไปโหลดกันได้เลยณบัด now
ลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะทิ้งเอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ